เดี๋ยวก็เซโยไม่ใช่ ตอนนี้ก็มาถึงน้ำตกจอกกระดิ่นแล้วนะครับ อยู่ทางเข้า เหมืองอีตองเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้เราต้องเที่ยวจากเหมืองปีล็อก ไม่ใช่เหมืองอีตองพูดผิด เที่ยวจากตรงนั้นแล้วขับรถย้อนมา ก็จะมาเจอตรงนี้ ก็คือเป็นน้ำตกจอกกระดิ่นนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันดีกว่าว่าด้านในนั้นเป็นยังไง ได้ยินเสียงน้ำมาไกลๆตรงนู้น
ก่อนจะขึ้นไปข้างบนเราแวะตรงนี้ก่อนนะฮะ
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย โอ้ย เย็นมากเลย
อ๋อ รอถ่ายรูปพ่อโอเคโอเค
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
พรุ่งนี้เหรอ
แต่พ่อชอบให้ถ่ายรูปแบบนี้
ไม่ อย่าจะซื้อ ไม่เอา ไม่เอา เออ
ก็คงจุกไม่ได้มากนะ ก็เอามาน้อย เปียกเลยสภาพ อย่างที่เห็นนะฮะ มันร้อน
ได้เวลาเดินทางต่อละ แล้วเจอกันในทริปหน้า